สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ 7 กฎแห่งจักรวาล ซึ่งเป็นหลักปรัชญาโบราณ ที่จะทำให้คุณเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นค่ะ
กฎจักรวาลข้อที่ 1 กฎพลังแห่งพระผู้สร้าง กฎแห่งจิต กฎข้อนี้บอกว่าทุกๆอย่างคือจิต ไม่มีสิ่งที่ปรากฏขึ้นภายนอกที่ปราศจากการกำหนดหรือควบคุมของจิตอันยิ่งใหญ่ กฎข้อนี้อ้างอิงถึงคนสมัยโบราณ เขารู้กันแล้วว่าเราอยู่ในสนามพลังงานที่ยึดแน่นกันเป็นโยงใยที่มีอำนาจควบคุมอยู่ในเอกภพนี้ การควบคุมเป็นโยงใยลักษณะนี้ให้เราจินตนาการถึงใยแมงมุมหรือถุงน้ำขนาดมหึมาสรรพสิ่งที่อยู่ภายใต้ถุงน้ำใบใหญ่และมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในระบบนิเวศของถุงน้ำนั้น ดาวโลกใบนี้ ดวงดาวในระบบสุริยะ ดวงดาวในระบบกาแล็กซี่ สิ่งมีชีวิตทั่วทั้งเอกภพ การนำถุงน้ำใบใหญ่มาอุปมา เปรียบได้ก็คือจิตอันยิ่งใหญ่ คือพลังงานที่ควบคุม การทำงานของระบบเอกภพทั้งหมด ถึงตรงนี้พวกเราหลายคนเข้าใจว่านั่นคือพลังงานธรรมชาติ คือพลังงานของพระผู้สร้าง แต่จะเรียกอะไรก็ตาม ในภาษาของคัมภีร์มรกต เรียกพลังงานนี้ว่าหนึ่งเดียว The All พลังงานแห่งจิตอันยิ่งใหญ่นี้มีอยู่ในทุกๆสิ่ง หนึ่งเดียวได้ออกแบบระบบที่มีอยู่ในเอกภพ ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อของมนุษย์ สิ่งที่ปรากฏขึ้นในสายตา ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต เริ่มต้นจากการเป็นสภาวะที่ปราศจากตัวตน หรือสภาวะไร้ลักษณ์ และในความเป็นจริงของทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นจากรูปแบบ และก่อตัวเป็นรูป จากใหญ่ไปหาเล็ก เริ่มจากเอกภพ กาแล็กซี่ ระบบสุริยะ ดาวโลก เราเห็นได้ชัดเจนกับการควบคุมพลังงานที่เรียกว่า ธรรมชาติ หรือพระเจ้า ควบคุมพลังงานหมุนเวียน การคงอยู่และขยายตัวหมุนเวียน โคจรของระบบต่างๆให้เป็นไปอย่างมีระเบียบ ร่างกายมนุษย์คือการจำลองของจักรวาลภายใน ขอแยกย่อยให้เกิดความชัดเจนค่ะ เราคืออนุภาคที่เล็กที่สุดในเอกภพ และเป็นอนุภาคที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลของตัวเอง พลังงานที่ควบคุมร่างกายคือพลังความคิดในระดับสมอง ออกแบบรูปร่าง ควบคุม ระบบการทำงานของต่อมไร้ท่อ อวัยวะทุกส่วนในร่างกาย รวมไปถึงเซลล์ และส่วนที่แยกย่อยที่สุดในระดับซับอะตอม และภายในช่องว่างของอนุภาคที่เล็กที่สุด มีสนามโปรตีนที่ควบคุมอยู่คือ DNA และตัว DNA นี้แหละ คือตัวที่เชื่อมโยงกับพลังงานอันยิ่งใหญ่ของเอกภพ ออกแบบรูปให้เกิดขึ้นตามคำสั่งของจิต หรือที่เราเรียกว่า ทุกๆปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราถูกขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งความคิด การนำกฎข้อนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ก็คือให้เราหันกลับมามองพลังความคิดของตัวเอง ขอให้เราให้ความสำคัญกับวิธีคิดของตัวเราเอง ให้มีสติกับวิธีคิดที่สร้างสรรค์ ส่งเสริมตัวเองและผู้อื่น ให้เราตระหนักว่าความคิดของเราสามารถสร้างสรรค์ส่งเสริม หรือแม้กระทั่งทำลายได้ ความคิดสร้างโอกาสให้กับเรา และพาเราเข้าใกล้ไปกับความฝันที่เราคิดออกแบบเอาไว้ ความคิดสามารถดึงเราห่างจากความสำเร็จและความฝันของเราได้ ความคิดสามารถส่งเสริมผู้อื่นหรือทำร้ายผู้อื่นได้ ทุกความคิดมีผลต่อ DNA และฝังอยู่ในสนามพลังงานในระหว่างช่องว่างของซับอะตอมของเราทั้งสิ้น ตอนนี้พอจะเข้าใจความหมายของคำว่า ทุกๆอย่างมาจากพลังของความคิดแล้วนะคะ ได้เวลาแล้วค่ะที่เราจะฝึกตัวเองให้คิดแต่เรื่องดีๆ และสร้างสรรค์เพื่อก่อประโยชน์ต่อตนเองและประโยชน์ต่อผู้อื่น เริ่มตอนนี้และเดี๋ยวนี้เลยนะคะ กฎจักรวาลข้อที่ 2 กฎแห่งความสอดคล้อง หรือกฎแห่งการตอบสนอง กฎข้อนี้เป็นกฎตายตัวเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ซึ่งไม่ว่าคุณจะอยู่บนโลกใบนี้ หรือว่าดาวดวงไหน ดาวอังคารหรือโลกพระจันทร์ กฎข้อนี้ก็ยังควบคุมอยู่ As above so below ลองมองขึ้นไปบนระบบสุริยะของเรา ดาวเคราะห์ต่างๆ หมุนรอบตัวเอง และหมุนรอบดวงอาทิตย์ กาแล็กซี่เคลื่อนที่ หมุนรอบเอกภพ หากถ้ามองย้อนกลับเข้ามาในตัวเรา อนุภาคที่เล็กที่สุดในตัวเรา อนุภาคที่เล็กที่สุดของร่างกายในระดับซับอะตอม ตัวอิเล็กตรอนจะหมุนรอบนิวเคลียส นี่คือความหมายของเบื้องบนเป็นเช่นไร เบื้องล่างก็เป็นเช่นนั้น As within so without รูปภายในเป็นเช่นไร โลกภายนอกก็เป็นเช่นนั้น ความหมายนี้ในทุกๆกรอบความคิด mindset จะส่งผลต่อพฤติกรรม และการกระทำ การแสดงออกของเราในทุกความรู้สึกของคุณ ส่งผลถึงทัศนคติ พูด และการกระทำของคุณ พฤติกรรมของคนที่แสดงออกต่อผู้อื่น ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา เราต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงจากโลกข้างใน โลกภายนอกก็จะเปลี่ยนตาม กฎข้อนี้เปิดเผยเรื่องที่เราไม่รู้ให้เราได้รับรู้ ความเกี่ยวโยงของ3แดนมหัศจรรย์ทั้ง3ส่วนคือ โลกแห่งจินตนาการ โลกทางกายวิภาค และโลกแห่งจิตวิญญาณ ความคิดได้ส่งข้อมูลความเชื่อบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึก ที่ทำให้ภาพที่เราคิดสะท้อนออกมาเป็นอารมณ์ แปลงพลังงานที่ส่งออกมาจากตัวเราเป็นทัศนคติ และการแสดงออกกับการรับมือต่อสถานการณ์ รวมทั้งมีผลต่อความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างอีกด้วย ซึ่งหมายถึงเหตุการณ์ในชีวิตของเราที่เรากำลังเผชิญอยู่ เราเป็นคนออกแบบออกมาจากโลกแห่งความคิดหรือวาดภาพจากจินตนาการก่อน และส่งผลลัพธ์กับโลกทางกายวิภาคของเรา ซึ่งดึงดูดสถานการณ์ เหตุการณ์ เรื่องราวที่เราเชื่อนั้นให้เกิดขึ้นจริง โลกทางจิตวิญญาณของเราจะเข้าสู่ความสมดุลหรือเสียสมดุล นั้นล้วนแล้วขึ้นอยู่กับวิธีของเราทั้งสิ้น ว่าเรามีทัศนคติในเชิงลบหรือเชิงบวก การนำกฎข้อนี้มาใช้เพื่อให้เรากลับเข้าสู่สภาวะสมดุลของทั้ง3โซนก็คือ 1. ตรวจสอบตัวเองด้วยความจริงใจ เอาแบบไม่เข้าข้างตัวเองนะคะ ตรวจสอบสภาวะอารมณ์ตอนนี้ เรากำลังคิดลบ ตอนนี้เรากำลังรู้สึกแย่ๆ รู้สึกไม่ดีกับใคร หรืออะไรบ้าง เรามี mindset แบบไหน เรามีทัศนคติกับผู้อื่นกับตัวเองแบบลบหรือแบบบวก การตรวจสอบเช่นนี้ เป็นการดึงให้เรากลับมาสู่ความสมดุลทางสภาวะอารมณ์ได้ดียิ่งขึ้น 2. รับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา น้อมรับบทเรียนแห่งชีวิต หยุดการกล่าวโทษปัจจัยภายนอก เช่น เศรษฐกิจไม่ดี สาเหตุที่ฉันเป็นอย่างนี้เพราะคนนี้เป็นคนทำ การกล่าวโทษสิ่งอื่นและการแก้ตัวว่าตัวเองเป็นเหยื่อกับสถานการณ์ภายนอกนั้น มีความหมายในเชิงพลังงาน คือเป็นการบอกให้จักรวาลได้รับรู้ว่าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง คุณเป็นเหยื่อของสถานการณ์ คุณไม่ได้เป็นคนกำหนดชีวิตของคุณเอง ทุกอย่างในชีวิตคุณขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกเท่านั้น ถ้าเผลอมีความคิดแบบนี้เข้ามาเมื่อไหร่ รีบดึงตัวเองกลับมา เปลี่ยนวิธีคิดค่ะ ชีวิตคุณเป็นของคุณ คุณกำหนดเอง ที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณเป็นคนเลือกและออกแบบเอง 3. ความคิดแบบเจาะจง ตั้งใจจริง และลงมือปฏิบัติจริง แนวคิดเพื่อการออกแบบชีวิตตัวเองจากโลกภายใน โฟกัสเฉพาะสิ่งที่คุณปรารถนาที่ต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณ ให้เวลากับสิ่งที่คุณปรารถนา พร้อมกับเริ่มลงมือปฏิบัติ ฝึกฝน ทุ่มเท ภาพแห่งเป้าหมายที่ตั้งความปรารถนาเอาไว้ ต้องชัดเจนเสมือนหนึ่งเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว ความรู้สึกออกมาจากภายใน ต้องชัดเจนว่าตัวเรามีคุณค่าที่จะได้รับสิ่งนั้น หลายคนที่รู้และเข้าใจกฎข้อนี้แต่ไม่สามารถนำไปใช้ให้เกิดผลได้ มีคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ คือคุณต้องไม่ขัดแย้งหรือย้อนแย้งในตัวเอง หลายคนสร้างภาพชัดเจน แต่ลึกๆในใจก็ย้อนแย้งกับตัวเองว่า ฉันเหรอจะได้อย่างนี้ ฉันเหรอจะเก่งขนาดนั้น ฉันน่ะเหรอจะใช่คนคนนั้นที่ฉันอยากจะเป็น ขอให้รู้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณย้อนแย้งเท่ากับว่าคุณได้ส่งข้อความไปยกเลิกสิ่งที่คุณปรารถนาต่อจักรวาลภายนอกเรียบร้อยแล้ว ส่วนคลื่นความถี่ที่คู่ควรจะได้รับสิ่งที่ปรารถนา ก็คือคลื่นความถี่ที่สั่นสะเทือนออกมาเป็นความรักในสิ่งที่ทำและเป็นความสุขและปรารถนาให้ตัวเองและผู้อื่นในเชิงบวก นั่นก็คือการนำความสมดุลเข้ามาสู่โลกแห่งจิตวิญญาณ จิตวิญญาณสามารถที่จะเติมเต็มความสมดุลของการเกิดในชาติภพนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังไม่สามารถอยู่ในคลื่นความถี่แบบนี้ได้ สิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้น เขาก็จะรอจนกว่าคลื่นพลังงานที่สั่นสะเทือนออกมาจากตัวคุณจะพร้อมจริงๆ กฎจักรวาลข้อที่ 3 กฎของการสั่นสะเทือน กฎข้อนี้บอกเอาไว้ว่าไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่ง ทุกๆอย่างมีการสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาในระดับของซับอะตอม หรือในระนาบของอนุภาคที่เล็กที่สุด และไม่สามารถแยกได้อีก นิโคลัส เทสลาได้กล่าวไว้ว่า ถ้าต้องการจะเข้าใจจักรวาล ให้คิดในระนาบของพลังงานที่มีคลื่นความถี่ หมายความว่าทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นจากพลังงานที่ปราศจากรูปร่าง คือไร้ลักษณ์ และก่อตัวเป็นรูปลักษณ์ ในหลักการสั่นสะเทือนนี้มีในทุกสิ่ง ซึ่งมีคลื่นความถี่ที่มีลักษณะเฉพาะของตัวเอง เช่นเดียวกับคลื่นพลังงานที่ควบแน่นจากอนุภาคเล็กๆของสสาร ก่อรูปเป็นร่างกายมนุษย์ โดยพลังงานที่มีคลื่นความถี่อยู่ที่ 60 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งถือว่าเป็นคลื่นความถี่ที่ปกติ ตั้งแต่ 58 เมกะเฮิรตซ์ลงมาคือร่างกายมนุษย์คนนั้นป่วย สูงกว่านั้นถือว่าเป็นบุคคลที่มีคลื่นความถี่สูงหรือระดับอัจฉริยะ การนำกฎจักรวาลข้อนี้มาใช้เพื่อเพิ่มคลื่นความถี่ของเราให้สูงขึ้น ขออธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจถึงความหมายของคำว่าคลื่นความถี่ของมนุษย์ คลื่นความถี่ของเรามาจากสภาวะอารมณ์ ความคิดส่งผลสู่คลื่นสมอง สมองประมวลผลออกมาเป็นคำพูด คำพูดส่งออกไปเป็นคลื่นพลังงานที่กระทบโดยตรงต่อผู้รับ ข้อมูลที่เราส่งออกไปและคำพูดของเราเองนั่นแหละ ได้ถูกฝังพลังโดยตรงต่อสนามพลังงานที่เป็นโปรตีนอยู่รอบๆ DNA ของเรา ความหมายคือทุกความคิดและคำพูดมีผลกับพลังงานและการสั่นสะเทือนของร่างกายของเราทั้งสิ้น ร่างกายของเราก็มีการตอบสนองโดยการเปลี่ยนโครงสร้างของสนามพลังงานที่รอบอิเล็กตรอนให้เป็นไปตามกลไกของระบบควบคุมหลักของสมอง ระวังความคิด เพราะว่าทุกความคิดมีพลังและส่งผลเพื่อจะบอกว่าให้เราคัดสรร กลั่นกรอง สิ่งที่เราคิดก่อนที่จะประมวลผลออกมาเป็นคำพูด ควรหรือไม่ควรใช้คำพูดแบบไหนกับตัวเองและผู้อื่น ขอให้เข้าใจว่าคำพูดที่ออกมาจากปากของเรานั้นสามารถสร้างสรรค์ บำบัด หรือแม้กระทั่งทำร้ายตนเองและผู้อื่นได้ การฝึกนำคลื่นความคิดมาใช้ในเชิงปฏิบัติ เพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวเองและผู้อื่นนั้น สิ่งที่เป็นพื้นฐานที่เราควรทราบก็คือ คลื่นพลังที่ออกมาจากสมอง ความคิด หรือส่งออกมาเป็นคำพูดของเรานั้น ต้องมาจากความรัก ความปรารถนาดีต่อตนเอง ต่อผู้อื่น เข้าใจ เห็นอกเห็นใจ การเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง The All การที่เราเข้าใจกฎจักรวาลในข้อนี้ สามารถช่วยให้เราส่งคลื่นที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นประโยชน์สูงสุดตรงตามเป้าหมาย เช่น เมื่อคุณพูดกับบางคน คำพูดถ่ายทอดออกมาเป็นคลื่นพลังงานไปสู่กลุ่มที่คุณสนทนาด้วย มันคือคลื่นพลังงานกลุ่มใหญ่ที่กระจายออกไป คำพูดที่ออกมาสามารถบำบัด healing หรือสร้างพลังกายสร้างกำลังใจ empowering และทำร้ายได้เช่นกัน แต่ขอให้ตระหนักว่าไม่ว่าจะเป็นคลื่นแบบไหนที่เราส่งออกไป คนแรกที่ได้รับจากกฎแห่งการสะท้อนกลับก็คือตัวเราทั้งสิ้น การพูดถึงเรื่องคลื่นพลังงานนี้จะขอยกตัวอย่างง่ายๆ หลายครั้งที่เราไปในสถานที่บางที่ เรารู้สึกได้ว่าเราไม่ชอบคลื่นพลังงานบริเวณนั้นเลย รู้สึกอึดอัด หนักศีรษะ หรือแน่นที่หน้าอก นั่นเป็นเพราะว่าบริเวณนั้นมีคลื่นความถี่ที่แตกต่างจากเรา หรือต่ำกว่าเราเอามากๆ ทำให้เราถูกดึงลงไปอยู่ในระนาบเดียวกับตรงนั้น คลื่นเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่รู้สึกได้และมีอยู่จริง รีบพาตัวเองออกมาจากบริเวณนั้นให้ไวนะคะ ก่อนที่เราจะถูกดึงลงให้อยู่ในระนาบเดียวกัน และรีบชาร์จพลังกับธรรมชาติทันที เช่น แสงอาทิตย์ยามเช้าเป็นต้น ระวังความคิดตัวเองนะคะ กฎจักรวาลข้อที่ 4 กฎแห่งความตรงข้าม หรือกฎขั้วคู่ขนาน เป็นกฎของการมีอยู่ทั้งสองขั้วในทุกๆเรื่องในทุกๆด้าน ภาพอธิบายที่พวกเราคุ้นเคยกันดีคือ การเหวี่ยงหมุนระหว่างปลาสองตัว ที่เป็นสัญลักษณ์ของหยินหยาง คู่ขนานสองขั้วมีอยู่ทั่วไป เช่น เย็น ร้อน อ่อน แข็ง มืด และสว่าง ซ้าย และขวา กฎข้อนี้มีผลกับชีวิตเราอย่างไร เริ่มจากความมืดและสว่างก่อนนะคะ ถ้าปราศจากซึ่งความมืดแล้วไฉนเลยเราจะมองเห็นความงามของดวงดาว การที่เราได้เข้าไปสู่ความมืดทำให้เราได้มองเห็นและซาบซึ้งกับแสงสว่างในตัวเอง แสงสว่างในมุมมองจากความมืด เราก็จะสามารถเห็นเหรียญได้ทั้งสองด้าน ความจริงก็คือ ทั้งสองขั้วล้วนเป็นหนึ่งเดียว น้ำร้อนหรือน้ำเย็นก็คือน้ำ ในเชิงพลังงาน พลังบวกหรือทางลบก็ล้วนเป็นพลังงาน ก้อนแบตเตอรี่หนึ่งก้อนมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบ ซึ่งทั้งสองขั้วก็คือพลัง คนในสมัยก่อนที่นำกฎข้อนี้มาใช้นั้น ส่วนมากจะเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้ง นักคิดค้น ผู้ผลิตยา กลุ่มผู้ใช้เวทมนต์ พ่อมดหมอผี หรือเป็นกฎข้อที่ใช้กันเฉพาะในกลุ่มคนบางกลุ่มเท่านั้น ยังไม่ได้แพร่หลายไปสู่บุคคลทั่วไป ข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับการ apply กฎข้อนี้คือ เมื่อเราเข้าใจชัดเจนถึงขั้วตรงกันข้ามทั้งสองด้านแล้ว ให้เราใช้สติในการปรับจูนสภาวะทางอารมณ์ ความรู้สึก ตรรกะความคิดและเหตุผล เข้าสู่ความสมดุล พาตัวเองกลับมาอยู่ที่ตรงกลาง ให้ระวังในการเหวี่ยงของอารมณ์ไปด้านใดด้านหนึ่ง ระวังไม่ให้เหวี่ยงไปด้านดี เพราะจะทำให้เรารู้สึกรังเกียจด้านที่ไม่ดี เวลาเรามีความสุข ขอให้เข้าใจว่าขั้วตรงข้ามของความสุขก็คือทุกข์ ดึงความรู้สึกตัวเองมาอยู่ตรงกลาง ไม่เอ็นเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป จนทำให้ตัวเราเองขาดความสมดุล กฎจักรวาลข้อที่ 5 กฎแห่งจังหวะ การเคลื่อนที่ ไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่ง ทุกอย่างเคลื่อนที่ไปอย่างมีจังหวะ ในจักรวาลนี้ ทุกอย่างหมุนเวียนไปตามจังหวะของตัวเอง ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะทุกดวงหมุนรอบตัวเอง และโคจรไปรอบๆดวงอาทิตย์ ระบบสุริยะของเราหมุนรอบกาแล็กซี่ กาแล็กซี่ของเราหมุนรอบเอกภพ ทุกๆอย่างเคลื่อนที่ไปในจังหวะที่เหมาะสม วิถีแห่งจิตวิญญาณหมุนเวียนสลับไปจากสภาวะหนึ่งเข้าสู่อีกสภาวะหนึ่ง จากพลังงานเข้าสู่กายหยาบ จังหวะของการหมุนเวียนสร้างความงดงาม สร้างความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝน แล้วไปต่ออย่างฤดูหนาว เป็นท่วงทำนองของธรรมชาติที่นำมาซึ่งความสมดุล นำพาสู่วงโคจรฤดูกาลที่เปลี่ยนไป คือกลไกการทำงานอันคงที่ของธรรมชาติ ถ้าปราศจากซึ่งฤดูกาลแล้ว เราคงต้องสูญเสียความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของธรรมชาติไป เสียงเพลงก็เช่นกัน จังหวะของเสียงเพลงสามารถสร้างอารมณ์ ความรู้สึกให้กับเราทุกคนมากมายบนโลกนี้ พวกเราทุกคนเองก็เช่นกัน มีจังหวะในการดำเนินชีวิต ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ลองตั้งคำถามกับตัวเองเล่นๆดูว่า เราเข้ามาถึงจังหวะที่เราต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแล้วหรือยัง เราเข้ามาสู่จังหวะของชีวิตที่เราสามารถยอมรับตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วหรือยัง ถ้าคำตอบของเราบอกว่ายัง ก็จะมีคำแนะนำตามมาว่า มันถึงเวลาที่เราจะจูนตัวเองให้สอดคล้องกับท่วงทำนองของธรรมชาติแล้วหรือยัง คำแนะนำที่ชัดเจนของกฎข้อนี้ก็คือ 1. ปรับเปลี่ยนจังหวะชีวิตของเรา เข้าสู่โหมด สอดคล้องกับจังหวะธรรมชาติ ขยับเข้ามาสู่การเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมด 2. แยกแยะให้ชัดเจนว่าช่วงเวลาไหนควรหยุดนิ่ง และช่วงเวลาไหนควรจะไปต่อแบบเชิงรุก เพราะอาจจะมีบางครั้งที่เรารู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดี ช่วงเวลาที่ไม่ดี และไม่ปลอดโปร่งเอาซะเลย คือสัญญาณของช่วงเวลาที่เราจะต้องนิ่ง 3. หยุดคาดหวัง ว่าดอกไม้จะเบ่งบานทั้งปี สัตว์บางชนิดยังต้องมีเวลาจำศีลในช่วงฤดูหนาว ถ้าสิ่งใดที่คุณลงมือปฏิบัติอย่างกระตือรือร้นและจริงจังแล้ว ยังไม่บรรลุผล ขอให้รอคอยด้วยความสงบ เพราะในทุกๆสิ่งมีจังหวะและระยะเวลา การที่เราสามารถนำกฎข้อนี้มาใช้ทำให้เราอยู่เหนือความสุขหรือความทุกข์ เพราะเราเข้าใจดีว่าทุกอย่างมีจังหวะที่ผ่านเข้ามา แล้วก็มีจังหวะที่ผ่านเลยไป กฎจักรวาลข้อที่ 6 กฎของเหตุและผล คำพูดที่บอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ ไม่มีอะไรที่ไม่เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับกฎจักรวาล ในทุกๆการกระทำมีผลของการกระทำนั้นตามมาเสมอ เราเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่าน กฎข้อนี้นำเสนอการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดอีกข้อหนึ่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ในทุกๆเหตุมีผลที่ตามมาเสมอ พวกเราคุ้นเคยกับกฎข้อนี้ดี และรู้จักกันในนาม กฎแห่งกรรม ทุกความคิด ทุกคำพูด ทุกการกระทำคือเหตุ ซึ่งเป็นการปล่อยคลื่นพลังงานออกไปสู่จักรวาล ตามมาด้วยผลกระทบจากเหตุนั้น อาจจะเป็นเรื่องที่น่าพอใจ หรือไม่พึงประสงค์ก็ตาม ตัวอย่างเช่น เหตุที่เกิดจากความคิด คำพูด และการกระทำจากคนหนึ่งคน จะมีพลังที่มองไม่เห็น ซึ่งเป็นการสั่นสะเทือนจากระนาบจิต ส่งตรงถึงโครงสร้างของเซลล์ และอนุภาคที่เล็กที่สุดในร่างกาย ออกสู่สภาวะแวดล้อมภายนอก และเข้าสู่จักรวาลในที่สุด แต่ท้ายสุดก็สะท้อนกลับมายังต้นกำเนิดเหมือนกับการแกว่งของลูกตุ้ม และเป็นการชี้ให้เห็นว่าการขับเคลื่อนเอกภพนั้นเป็นไปตามเหตุและผลพวงแห่งพลังมวลรวม คำแนะนำของการใช้กฎของเหตุและผลนี้คือ สติ ขอให้เราศึกษาให้ชัดแจ้งถึงวิธีการทำงานของธรรมชาติ หรือพลังงานต้นกำเนิด หรือพระเจ้า ซึ่งก็แล้วแต่สมมุติบัญญัติที่พวกเราคุ้นชิน ในทุกๆเหตุ ธรรมชาติจะกำหนดผลลัพธ์ที่สอดคล้องกัน เป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อตนเองและสังคมโดยรวมของมนุษยชาติ เราควรใช้เจตจำนงอิสระอย่างฉลาดในการเลือกคิด พูด และทำสิ่งที่ก่อประโยชน์ ด้วยความเข้าใจและตระหนักรู้ว่าสิ่งที่พวกเราทำนั้นส่งผลกระทบต่อทั้งจักรวาล ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตเกิดขึ้นจากการกระทำของเราเอง กฎธรรมชาติข้อนี้มีความยุติธรรมเสมอ
กฎจักรวาลข้อที่ 7 กฎแห่งเพศ หรือกฎเพศพลัง หมายถึงการมีเพศพลังทั้งสองขั้วซึ่งอยู่ในสิ่งเดียวกัน คือพลังของเพศชายและพลังของเพศหญิง ซึ่งในความเป็นเพศชายจะมีฮอร์โมนของเพศหญิง และในความเป็นเพศหญิงก็จะมีฮอร์โมนของความเป็นเพศชายรวมอยู่ด้วย ในเพศชายที่มีฮอร์โมนหญิงมากเกินไป ก็จะเปลี่ยนสภาวะเพศสภาพ หรือที่เรียกอีกอย่างว่า transgender ซึ่งเป็นเรื่องของสภาวะฮอร์โมนในตัวบุคคล แต่ในที่นี้จะขอกล่าวถึงพลังเพศชายที่เรียกว่าหยาง หรือพลังเพศหญิงที่เรียกว่าหยิน ซึ่งเป็นพลังที่มีอยู่ในทุกๆสิ่ง การเข้าใจกฎข้อนี้ทำให้เราสามารถนำไปใช้ได้อย่างไรกัน ผู้ชายที่มีความกล้าแกร่งแบบชายชาตรี ซึ่งมีพลังหยางล้นเหลือ แต่ขาดพลังหยินทำให้คนคนนั้นดูดุดัน ขาดความสุภาพ อ่อนโยน นุ่มนวล บางคนมีพลังถึงความเป็นหยินในตัวผู้ชายมากเกินไป ก็ทำให้เขาคนนั้นกลายเป็นผู้ชายที่ปวกเปียก แล้วดูอ่อนแอไป นั่นขาดความสมดุล ในผู้หญิงก็เช่นกัน ถ้ามีพลังหยางมากเกินไป ความอ่อนโยนนุ่มนวลแบบหญิงขาดหายไป กฎแห่งเพศพลังนี้ทำให้เรากลับมามองถึงความสมดุล และใช้พลังงานทั้งสองด้านอย่างถูกต้องเหมาะสมตามสถานการณ์ ข้อแนะนำสำหรับการใช้กฎข้อนี้คือ ขอให้ปรับสมดุลของพลังงานหยินและหยางให้เหมาะสมตามสถานการณ์ พลังทั้งสองชนิดนี้เป็นพลังที่อยู่คู่กัน หมุนเวียนไปด้วยกัน เพื่อความสมดุลและสร้างสรรค์ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ในความอ่อนโยนของหยินมีหยาง ในความแข็งแกร่งของหยาง มีความอ่อนโยนของหยิน ซึ่งเป็นพลังที่จำเป็นจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้เลย กฎของเพศพลังนี้มีความจำเป็นมากในการปรับจูนความสัมพันธ์กับคนที่ใช้ชีวิตครองเรือน และความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง นำกฎข้อนี้มาใช้จะทำให้คุณเข้าใจตนเอง และผู้คนรอบข้างอย่างลึกซึ้ง และมองผู้คนรอบตัวด้วยความเข้าใจมากขึ้น
ครบแล้วกับกฎจักรวาลทั้ง 7 ข้อค่ะ ขอบคุณที่รับชม หากคุณชอบเนื้อหานี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ